คุณนก หาจิกกิน มลงแมลง แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืช ธรรมชาติของนก ถ้าเมล็ดพันธุ์อะไร เขา เขา เขากินพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะ เจาะพืชผักที่มันเป็นผลสุกๆ กินเสร็จแล้วเขาก็จะขี้ กินลูกตำลึง แล้วก็จะขี้ เขาถึงได้นกเป็นตัวขยายพันธุ์พืชได้เป็นอย่างดี เนี่ยธรรมชาติ เกื้อกูลกัน เขาช่วยขยายพันธุ์พืชต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มะระขี้นกก็เกิดจากเนี่ย พวกนกนกเนี่ย เห็นไหมเก็บกินมะลงแมลงหนอน พริกที่โรยไว้ ธรรมชาติ โรยนู่นโรยนี่ไว้เมล็ดพันธุ์ต่างๆ เขาก็กิน เวลาปลูกอะไรเพาะอะไรก็ต้องหาอะไรมาครอบไว้ก่อน ศัตรูพืชเราเยอะ แต่เขาก็ดีช่วยเก็บกินหนอนที่ต้นมะนาวด้วย ช่วยเก็บกินหนอนตามผักต่างๆ ต้นไม้ต่างๆ อยู่นิ่งๆนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายขึ้นปกคลิป อ้าว อ่ะ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่ง เออ สวยงามมากลูก เฮ้ย <laughs> ไม่มีอะไร ถ่ายให้ดูนกเฉยๆ เนี่ย เขาก็เป็นระบบนิเวศที่ดี ไปละ